มาชมตะกร้อคู่นี้นะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับเป็นทีมงานของราชวิถีนะครับน้องฮอตออนนุชจับคู่กับทางด้านของน้องสม ราชวิถีนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับทีมงานของเมียนมาเดินสายนะครับกะลาพม่าอามอนชัยนะครับ
ก็พื้นที่สนามหน้าพี่สนามเขตเขาอุตส่าห์รอห้าสี่สิบเอ็ดแปด
ควงคู่กับยาซาจีนะครับพม่าเดินสายนะครับ เป็นการแลกข้ามฟรีสไตล์ระหว่าง น้องสมกับ ทางด้านของยาซาจีนะครับ เกมอยู่ที่สิบสองแต้มไม่มีเดียวชิงรางวัลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าตลาดหุ้นตอนนี้นะครับราคาไปกลับนะครับหลายหมื่นนะครับ ประมาณนะครับถ้าเฉลี่ยแล้วก็สามหมื่น
อ่ะนักกีฬาพร้อมครับ
เกือบ สี่หมื่น นะครับ
ขอพื้นที่นักกีฬาด้วยนะครับ
เป็นราคาจริงๆนะครับ คู่นี้นะครับราคาเดือดนะครับสามถึงสี่หมื่นแล้วนะครับ
ทั้งเสานะครับทั้งเสานะครับ กีฬาอย่านั่งนะครับอย่านั่งเลยคู่กันเลยโอ้โหเป็นคู่เลย
เพราะว่าทางราชวิถีนี่ก็มาสู้ราคานะครับ
ใช่
ทางทีมงานเมียนมานี่เขาก็มาบู๊เหมือนกันนะครับเพราะว่ากาลากับยาซาจีมาเตะสนามแห่งนี้นี่ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ
พร้อม
อาวุธเกมเข้าทำหลักๆนะครับฝั่งนี้ก็คือลูกเตะเต็มรอบนะครับน้องสมนะครับ
แต้ม
ส่วนฝั่งโน้นนะครับอาวุธการเข้าทำหลักก็เป็นลูกเขียวนะครับสำหรับทางด้านของยาซาจีหรือว่าลูกฝ่าเท้านะครับกระทืบนี่นะครับยาซาจีนะครับกาลานี่ก็ถือว่าเป็นเวทตัวยกนะครับประสบการณ์การพาเวทโชคโชนกว่าทางด้านฝั่งนี้นะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์ หลบเส้นให้กรรมการทั้งสองดูด้วยกรรมการที่สองเนี่ยไม่เห็นบอกออกนอกเลยนะพี่
ทางด้านฮอตออนนุชนะครับก็ถือว่าเป็นดาวรุ่ง พัฒนาฝีมือขึ้นมาเร็วทีเดียวนะครับสำหรับน้องนุชเพราะว่าน้องฮอตนะครับเพราะว่าได้คู่ปล้ำอย่างทีมงานของราชวิถีคอยปล้ำให้นะครับ
ไหนบอกไม่เห็นบอกออกนอกเลยให้หลบเลยกีฬาพร้อม ศูนย์ต่อศูนย์
มาดวลกับทางด้านกะลานะครับมาดูนะครับว่าใครจะป้อนเข้าจุดแล้วก็ใครจะลำหนักลำข้นดีกว่ากันนะครับระหว่างน้องสมกับทางด้านของ ยาซาจีนะครับเมียนมาปะทะไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับก็มาก็พูดคุยทักทายกันได้สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ
กีฬาพร้อม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ศูนย์ ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเกมเสิร์ฟของราชวิถีนะครับโอ้มาแล้วนะครับสกอร์แรกนะครับทางด้านของน้องฮอตเสิร์ฟพลิกเน็ตนะครับ ขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับน้องฮอตนะครับเป็นนักตะกร้อที่มีเกมเสิร์ฟอีกคนหนึ่งนะครับ
หนึ่งต่อศูนย์
แต้มนะครับหนึ่งต่อศูนย์ฮอตนะครับตัดยอดหน้าขวากะลาลูกนี้ออกนะครับเอานะครับเป็นโอกาสของกะลาได้เสิร์ฟบ้างนะครับ เสิร์ฟแปรแลกข้ามฟรีสไตล์นะครับ
ไปนะครับฝั่งโน้นนะครับ
กะลานี่ก็ถือว่าเป็นตะกร้อเดี่ยวอีกคนหนึ่งที่มีเกมเสิร์ฟนะครับศูนย์ต่อหนึ่ง
ต่อหนึ่ง
กะลานะครับ ทัดหัวเน็ตมานะครับอ่อนอ่อนนุชรับซ้ายไหลขวาห่างนะครับ น้องสมเตะโอ้เตะคล้องไปดีนะครับจัดจ้านเหลือเกินนะครับจังหวะการเข้าทำนะครับ
เสิร์ฟก่อนนะครับ
ยกไม่ดีนะครับแต่ว่ายังมีความคล่องตัวนะครับ การเปิดตัวครั้งแรกของน้องสมนะครับมาดูนะครับ บูกับทีมงานเมียนมานะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับทัดหัวเน็ตไปแล้วนะครับกะลารับซ้ายไหลขวาเข้ามายาสกีกระทืบจ่อๆไม่เหลือนะครับ ฝ่าเท้ากับหลังเท้านะครับเต็มรอบกับเขียวดูนะครับว่าใครจะ
ศูนย์
ดีกว่ากันนะครับแต้มนะครับศูนย์ต่อหนึ่งเกมเสิร์ฟของกะลาจุดพลุเอานะฮะไปไหนบั้งไฟแสนโอ้ยรับแป้งโอ้ยลูกนี้นะครับโดนเกมเสิร์ฟจุดพลุของกะลามีผลนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับกะลาเมียนมานะครับ โอ้เดี๋ยวแอดมินต้องอ่าแพนกล้องให้ดูนะครับน่าจะจุดพลุอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นผลแล้วนะฮะน้องสมไม่เคยเจอนะครับจังหวะนี้นะครับ
ไม่ใช่เริ่มครับ
ตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่มาไปไหนไปไหนอ้าว
ดู
โอ้ยตะกร้อลงนะครับแอดมินแผนกล้องตามไม่ทันเลยครับโอ้ ได้แต้มนะครับตะกร้อลงท้ายคอร์ดนะครับพลิกขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โหไม่เคยเจอลูกจุดพลุ บั้งไฟของ เอ่อฝั่งเมียนมานะครับกาลานะครับเอาสูตรนี้มาใช้นะครับอเมริกาชัดเจนครับนะครับคนก็แค่อดีต คนเคยเคยเลวนะครับแจ้งความชัดเจนมาจากอเมริกายินดีต้อนรับนะครับ แต้มนะครับสองต่อหนึ่งเกมเสิร์ฟของกาลา จุดพลุไปอีกแล้วนะฮะขึ้นบนดาดฟ้าไหลลงมาฮอตโอ้ยรับมีปิ้นไหลเข้าไปลูกสมโอ้โหรับมีเป๋นะครับ รับมีกระชอกมีฉลับนะครับ สามเมืองชัดเจนแอดนะครับคุณอภิสิทธิ์หานชนะนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามาจากสามเมืองครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับหนึ่งต่อสองจี้ไปยาชาจีนะครับเปิดกะลาไหลป้อนหัวเน็ตอีกแล้วนะครับยกจออย่างนี้ใครจะไปรับนะครับ เกมเกี่ยวนี้ลำบากทั้งสองฝั่งนะครับ เกมเข้าทำนี่คมด้วยกันทั้งคู่นะครับ
สองต่อหนึ่ง
แต้มนะครับสองต่อหนึ่งกะลาไปอีกครั้งหนึ่งไปไหนเอ่ยอ้าวลงมาอ้าวนวดมีดินเรียบร้อยไหม ไม่ถึงโอ้ยฟาวโอเป็นแต้มนะครับน้องฮอตโอเจอลูกจุดพลุบังไฟแสนนะครับมีปัญหาแล้วนะครับฝั่งทางด้านของราชวิถีนะครับเจอลูกจุดพลุของกะลานะครับได้สามแต้มรวดเลยนะครับ เกมเสิร์ฟตอนนี้นะครับฝั่งเมียนมานี่เขาเสิร์ฟ เสิร์ฟจุดพลุอย่างเดียวนะครับลูกบังไฟแสนนะครับ
ต่อหนึ่ง
แต้มนะครับสามต่อหนึ่งไปอีกแล้วไปไหนแฟนกล้องไม่ทันโอ้ยเอาฮอตยังได้อยู่ไหลเข้าไปนกสมทีบตีเกี่ยวกระจอกมาฮอตอ่อนนกรับหนึ่งสองเข้าไปนกสมกดเต็มข้อไม่เหลือนะครับ โอ้มีปัญหาแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับเจอลูกจุดพลุของอากาลาเข้าไปนะครับ
สาม
หนึ่งต่อสามนะครับฮอตนะครับจีหน้าซ้ายไปเปิดหัวกาลาหงายเลขสี่เข้ามา โอ้โหเตะมาดีนะครับทางด้านของยาซาจีนะครับ สวัสดีคุณเซนนี่เคหาดดาวนะครับเข้ามารับชมนะครับ คู่นี้เกมอยู่ที่สิบสองแต้มนะครับ
สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของกาลาเมียนมาอมรชัย หยอดหน้าขวาน้องฮอตโอ้หยอดดี
ก็เสีย
กระชอกไปเสียเป็นอีกหนึ่งแต้มโอเสิร์ฟดีจริงๆนะครับกาลานะครับ เป็นเกมแรกข้ามนะครับลั่นไปนะครับน้องฮอตนะครับ
ลงหัวกะโหลกเลย
ขึ้นนำเป็นสี่ต่อหนึ่งนะครับลงหัวมุมเลยนะครับหูช้างนะครับ ไม่ต้องแพนตามครับอยากเห็นตอนรับอ๋ออ่ะโอเคนะครับ เอา ดูตอนรับก็แล้วกันนะครับมีดิ้นยังไงนะครับ <laughs> แผนตามไม่ทันนะครับสี่ต่อหนึ่งนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อหนึ่ง
กะลานะครับเสิร์ฟจี้มาหาน้องสมเปิด ฮอตอนุชไหลเข้าไปสวยนะครับสวยงามนะครับเตะดีจริงๆเตะสวยงามนะครับจังหวะการเทคตัวนะครับ
สิบสองครับ
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางราชวิถีได้เสิร์ฟนะครับทางด้านของน้องสมขอเสิร์ฟบ้างนะครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อสี่
หนึ่งต่อสี่ตามหลังสี่แต้มนะครับเออสามแต้มนะครับ ตัดจอดไปนะครับยาสจีก้มเปิดหัวสวยกะลาไหลสวยกระทืบไม่ถึงเอาละโอกาสทำแต้มของฝั่งราชวิถีน้องสมเตะไปเป็นแต้มนะครับไล่มาเป็นสองต่อสี่นะครับ นะเปลี่ยนเกมเสิร์ฟครั้งแรกนี่มีผลเหมือนกันทางด้านของ พม่าอมรชัยนะครับ
ต่อสี่
แต้มนะครับสองต่อสี่นะครับ สมนะครับหยอดหน้าขวากะลานะครับตักหลังเท้าไหลเข้าไปยาสจีกระทืบนะครับยัดตัวเลยนะครับ เอฟ ซี ทางนางรองบุรีรัมย์ชัดเจนครับนะครับครับผมนะครับ
กีฬาพร้อม
ขอบคุณด้วยนะครับที่แจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ
สี่ต่อสอง
แต้มนะครับสี่ต่อสองกาลาพม่าอมรชัยนะครับโยงไปจุดพลุอีกแล้วฮอตอนุชรับเอ้ามีแป๊กไปยังไงเอ่ยน้องสมทืบ
เป็นส่ง
โอ้โห น้องฮอตนะครับตอนนี้นะครับมีปัญหาลูกเกมโยงนะครับ รับแป๊กนะครับ ร่างกายดีมากสมรักเตะดีบล็อกยิ่งดีครับนะครับครับผมนะครับสวัสดีทางด้านของน้องนบนะครับ
ต่อสี่
ซี โอ นะครับ สองต่อสี่นะครับแต่จอดไปหาทางด้านยาสจีกาลาไหลเข้ามา โอ้โหกาลานี่นิ่งเหลือเกินนะครับ เตะด้วยกันบ่อยนะครับมาเตะสนามแห่งนี้ก็ถือว่าได้ชัยชนะเป็นกอบเป็นกำนะครับ ไฟล่าสุดนะครับที่กาลามาเตะสนามแห่งนี้ก็เอาชนะทางด้านของจ่าไทยกับน้องตั้มภูพานไปได้นะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อสอง
สี่ต่อสองนะจุดพลุไปอีกแล้วเอายังไงน้องสมรับเปิดฮอตอนุชไหลเข้าไประเบิดลงนะครับ เริ่มจะรับนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับน้องฮอตนี่ยัง ปวดหัวกับลูกจุดพลุของน้องกะลาอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อสี่
แต้มนะครับสองต่อสี่ น้องสมโยงหลังไปนะครับยาชจีเปิดหงายเลขสี่แล้วจังหวะนี้ห่างนะครับ ไม่ครับเอานะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับบีมาเป็นสามต่อสี่สำหรับทีมงานของราชวิถีนะครับ สองร้อยห้าสิบหกท่านนะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับ
กีฬาพร้อม ต่อสี่
แต้มนะครับสามต่อสี่นะครับโยงหลังไปหายาซาจีนะครับเปิด กะลาป้อนเข้ามาห่างติดเกี่ยวหนังนั่นน้องโนฮอต ไหลเข้าไปน้องสมกดไปเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นสี่เท่านะครับโอ้ยกลูกห่างนะครับกะลานะครับจังหวะนี้ยาซาจีนี่สัตว์ยาวมาโดนน้องฮอตเกี่ยวได้นะครับเข้าข้างขวาข้างถนัดพอดีนะครับ ตามตีเสมอแล้วนะครับเป็นสี่ต่อสี่นะครับ แต้มนะครับสี่ต่อสี่เกมเสิร์ฟของหนองสมนะครับกี่ปลายนะครับทางด้านของกะลาป้อนเข้ามา กระทืบหายนะครับ น้องสมหรือว่าน้องบอมเลิศอุบลนะครับคนเดียวกันนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อสี่
แต้มนะครับสี่ต่อสี่นะครับ ฝั่งเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับโดยกะลาพม่าอมรชัยนะครับจุดพุอีกแล้วนะครับฮอตลูกนี้ได้ไหม ยังนิ่งนะครับเริ่มจะนิ่งแล้วไหลเข้าไปน้องสมเตะหายนะครับ สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีคุณพงพงษา จิตติรกนะครับเข้ามารับชมนะครับทักทายเข้ามานะครับเกมเสิร์ฟนี่ต้องพยายามที่จะตัดให้ลงขาเอ่อยาสจีให้เยอะที่สุดแต่ว่ายาสจีนี่เขาก้มเปิดหัวแม่นนะครับ
สี่ต่อสี่
ถ้าเสิร์ฟไม่หนีจริงๆนะครับสี่ต่อสี่นะครับ นี่นะครับเปิดหัวนิ่งนะครับกะลาไหลเข้ามาตีหัวโยงมาเอาละฮะลงฮอตเกี่ยวได้ไหลเข้าไปลงสมยังไงเอ่ยระเบิดลงได้แต้มนะครับพลิกขึ้นนำเป็นห้าต่อสี่แล้วนะครับทีมงานของราชวิถีนะครับ โอ้โหไม่ปล่อยให้โอกาสลอยนวลนะครับโอกาสมีนี่ใส่สกอร์ พลิกนำแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ดูป๋าเตี้ยครับสนามพุทธบูชาครับแพ้นะครับครับผมนะครับ สนามพุทธบูชากับสนามพัฒนาการร้อยตอนนี้จัด วันตรงกันนะครับ สัปดาห์หน้านี่จะจัดวันเสาร์นะครับสนามพัฒนาการร้อยนะครับก็เปิดโอกาสให้
ต่อสี่
พุทธบูชาได้จัดเพราะว่าแอดมินจะกลับบ้านนะครับห้าต่อสี่กี่ไปยาสจีก้มเปิดหัวกะลาลำเลียงมา กระทืบหายนะครับ ปกติก็จัดวันเสาร์นะครับ ถ้า ติดธุรกิจ ภารกิจนะครับกลับบ้านหรือมี งานด่วนเข้ามาก็จะจัดวันศุกร์แทนนะครับสนามพัฒนาการหนึ่งร้อยนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อห้า
แต่นะครับสี่ต่อห้ากะลาได้เสิร์ฟนะครับ กี่มาหาน้องสมนะครับเปิด ฮอตป้อนเข้าไป กระทืบหายเหมือนกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับแชร์ยาวๆให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะครับ
ต่อสี่
แต้มนะครับห้าต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟของน้องสมนะครับเอาละฮะจุดพลุคืนบ้าง กะลาลูกนี้ รับได้อยู่ ยกไหลเข้ามา โอ้โหไม่มีผลกับกะลานะครับ เพราะว่ากะลานี่ใช้สูตรนี้บ่อยนะครับ ตีกับทางด้านของอ่าพี่นกบุรีรัมย์กับน้องหนึ่งบางชันนี่ก็ เตะจุดพลุใส่กันนะครับที่สนามไทยประกันนะครับ เมื่อกลางสัปดาห์ ก่อนนะครับสี่ต่อห้านะครับน้องสมกดหายนะครับ มีสดๆไหมแอดนะครับ มีนะครับ เห็นน้องสมเตะแล้วคิดถึงกุ้งราชวิถีครับเตะหนักเหมือนกันครับนะครับน้องกุ้งราชวิถีช่วงหลังนี้ก็ไม่มีโปรแกรมเตะนะครับห้าต่อสี่เสิร์ฟจี้ไปนะครับกะลาเปิดหัวยกไหลเข้ามา กระทืบมาตีเกียวทางด้านน้องสมกระทืบคืนโอ้โหจังหวะนี้ลุกลูกต่ำนะครับกระทืบไม่ทันนะครับ ไม่เป็นแต้มนะครับ ทางด้านของน้องสมนี่ ยืนอยู่ในเหลี่ยมที่ไม่ถนัดนะครับไม่ได้ยืนอยู่ในวง เตะเต็มรอบนะครับ ก็เลยต้องเลือกที่จะถีบข้ามนะครับไปติดแถบขาวนิดเดียวนะครับ พี่ตั๊กต้องยอมแล้วสดจัดนะครับ ทางทีมงานราชวิถีนี้ก็มีตัวปั้มปั้มเยอะนะครับ
สี่ต่อห้า
แต้มนะครับสี่ต่อห้าเกมเสิร์ฟของกะลา ไล่เส้นมา ลูกนี้ตะก้อออกนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางราชวิถีนะครับ
ต่อสี่
ห้าต่อสี่นะครับน้องฮอต ตัดยอดนะครับโอ้ยตักหลังเท้ามีแฉลบยาจะจี้ไม่ทันได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นหกต่อสี่แล้วนะครับครึ่งทางของเกมนะครับดูว่าฝั่งเมียนมานี่จะเปลี่ยนฝั่งไหมนะครับเปลี่ยนแดนหรือเปล่านะครับ วันนี้มีอุปสรรคนิดนึงคือว่าลมนะครับ ลมจะดันไปฝั่งโน้นนะครับเอาละฮะกาลาขอมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับทางทีมงานของราชวิถีไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ครึ่งทางของเกมนะครับ สามร้อยสิบเอ็ดท่านนะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับ
กีฬาพร้อม
หกต่อสี่ฮอต ตัดหยอดมานะครับเข้าขาแล้วเปิดเข้าเปิดไม่ออกต้องลากเล่นกระทืบนะครับยังเอาตัวรอดได้นะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อหก
แต้มนะครับสี่ต่อหก กัดลานะครับจุดพลุอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่ละความพยายามเอาฮอตพีพินลูกนี้ไปไหนไล่เข้ามาโอ้โหใจหายใจคว่ำนะครับทางด้านของทีมงานราชวิถีนะครับ รับปิ้นไปนู่นนะครับท้ายคอร์ดนะครับยังดีที่น้องสมนี่เตะดีนะครับ ต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟของน้องฮอตตัดหน้าขวาโอ้ยสุดเหยียดยังได้อยู่กะลาลำเลียงเข้าไปกระทืบ โอ้โหกะลายังมีความคล่องตัวสูงนะครับ ขยับตัวรับ ได้เฉยเลยนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งเมียนมานะครับ
สี่ต่อหก
สี่ต่อหกนะครับ กะลานะครับ โยงขึ้นบนท้องฟ้ามองเห็นไหมฮอตเอ้าเรียบร้อยโอ้ ยไปไหนนะฮะฮอตอ่อนนุชนะครับรับลูกบั้งไฟแสนไม่อยู่นะครับทางฝั่งเมียนมาไล่มาเป็นห้าต่อหกแต้มเดียวทันนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ มีเพี้ยนแน่นอนนะครับ จุดพลุขึ้นไปนี่ มันอยู่มุมมืดนะครับการปรับสายตาถ้าไม่ทันจริงๆนี่มันมองไม่ทันนะครับลูกมันแวบลงมาเลยนะครับ แล้วก็แรงลมด้วยนะครับมีผลนะครับ เหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับนะครับแต้มนะครับห้าต่อหก เอาละครับจุดพลุไปอีกครั้งหนึ่งบั้งไฟแสนไปไหนเอ่ยฮอตอ่อนนุ่นเอาลัดดินดินไปไหนซ้ายขวาห่างของมายาสจีเปิดกะลาไหลเข้าไปกระทืบโอ ปัญหาของฝั่งราชวิถีแล้วนะครับ รับลูกเสิร์ฟจุดพลุไม่อยู่นะครับกลับมาเท่ากันหกเท่านะครับ เกมเสิร์ฟนี้มีผลนะครับเพราะว่าฮอตอ่อนนุชนี่ไม่เคยเจอลูกอย่างนี้นะครับ
ไม่ต้องถึงหน้ามานะครับ
สามร้อยกับอีกเจ็ดสิบท่านนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับยินดีต้อนรับนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ถ้าพิชิตคงรับนิ่งใช่ไหมครับใช่นะครับ <laughs>
หกต่อหก
แต้มนะครับหกต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของกลานะครับกลางเกมนะครับจุดพลุไปอีกครั้งหนึ่งบั้งไฟแสนเอ้าชนกันไหมเอ้าสมเปิดดิ้นไปไหนโอ้ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ พลิกขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อหกแล้วนะครับ เรียบร้อยไหมนะครับเกมเสิร์ฟแบบนี้นะครับ อ่ะ
ลูกนี้ให้ชิดภูพานมารับนะครับ
เดี๋ยว ให้ ดูมุมกล้องของอ่าทาง Facebook ของชิดภูพันธ์ก็แล้วกันนะครับลูกจุดพลุนะครับทางเพจก็ดูตามปกตินะครับ อ่าลูกเสิร์ฟของกาลานะครับดูนะ ตอนนี้นะครับฝั่งทางด้านของกาลานี่พลิกแซงเป็นเจ็ดต่อหกแต้มแล้วนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี สี่ร้อยกับอีกสิบท่านนะครับที่เข้ามารับชมทาง
นักกีฬาพร้อมครับ
เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ จะแก้เกมได้ไหมนะครับทีมงานราชวิถีนะครับเจอลูกบั้งไฟแสนของกาลานะครับ
เจ็ดต่อหก
เจ็ดต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของกาลาจุดพลุบั้งไฟแสนไปไหนโน่นะฮะลงมา โอ้ยออกกาลาเสียดายนะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อเจ็ด
แต้มนะครับหกต่อเจ็ด ฮอตนะครับเสิร์ฟตัดหยอดมายังก้มรับหัวได้นะครับเอ้าจังหวะนี้กระทืบไม่ข้ามนะครับยาซาตีนะครับ เป็นแต้มตามตีเสมอของฝั่งทีมงานราชวิถีกลับมาเท่ากันอยู่ที่เจ็ดต่อเจ็ดนะครับ
ต่อเจ็ด
แต้มนะครับเจ็ดต่อเจ็ดนะครับ สมนะครับตัดยอดมานะครับยาซาจีก้มเปิดหัวกะลาไหลเข้าไปสวยนะครับ เตะของลงนะครับลูกทีเด็ดก็มีลูกเตะของแล้วก็ลูกกระทืบนะครับ เอาละครับเป็นทางด้านของกะลาเสิร์ฟบ้างนะครับ ดูลูกเสิร์ฟจุดพลุอีกครั้งหนึ่งของกะลานะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ด ต่อเจ็ด
แต้มนะครับเจ็ดต่อเจ็ดนะครับเกมเสิร์ฟของกะลา ไป ลูกนี้โอ้ต้องฟ้าลงมาเอ้าสมมีด้านมา กะลาอะไรก็ไปยาซาจีโอ้ เป็นแต้มนะครับ พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็นแปดต่อเจ็ดนะครับโอ้โห ลูกปัญหานะครับอ่อนนุชนะครับอ่าราชวิถีนะครับ เอาไม่อยู่นะครับลูกจุดพลุวันนี้ทำได้ดีนะครับลูกบังเงยแสนของกาลาคนนี้นะครับดูนะครับ
แปด ต่อเจ็ด
แต้มนะครับแปดต่อเจ็ดนะครับเกมเสิร์ฟจุดพลุของกาลาดูช็อตนี้ ไปไหนดูลงมาเอ้าโอ้ยไปไหนเอ่ยโอ้โหปัญหาแล้วนะฝั่งโน้นนะครับ รับเกมเสิร์ฟของกาลาไม่อยู่แล้วนะครับ ขึ้นนำเป็นเก้าต่อเจ็ดนะครับ โอ้โห วุ่นวายแล้วนะครับฝั่งราชวิถีนะครับ แก้ไม่ตกจริงๆนะครับเกมเสิร์ฟจุดพลุของฝั่งเมียนมานะครับ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านนะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของจิตภูพานนะครับเดี๋ยวไปลง นำไปลงย้อนหลังให้ดูนะครับสำหรับเฟซนะครับ ต้องทำสมาธิก่อนนะครับฝั่งทางด้านของราชวิถีนะครับ โดนลูกบังไฟแสนเข้าไปนะครับ เอามา จุดพลุได้ผล ทำต่อไปนะสลักกะลานะครับ ฝั่งโน้นจะแก้ตกไหม
เก้าต่อเจ็ด
แต้มเก้าต่อเจ็ดกะลา ไป ไหนโนนท้องฟ้าลงมาเอาฮอตดินอีกแล้วไหลซ้ายเข้าไปลูกสมโอ้ มีดิ้นนะครับเป๋หน้าเป๋หลังจริงๆนะครับฝั่งโน้นนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่ง ราชวิถีบ้างนะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเก้า
แต้มนะครับเจ็ดต่อเก้า ฮอตนะครับจุดพลุมาบ้างเอากะลาเอาโอ้ มีดิ้นเหมือนกันนะเอานะครับหนามยอกเอาหนามมงนะครับ <laughs> เป็นยังไงนะแปดต่อเก้าแต้มเดียวทันนะครับ ทำเขาโดนเขาทำคืนนะกะลานะครับตอนนี้สูสีนะครับแต้มกลับมา
ระหว่างลูกไหลเข้าตัวกับลูกไหลออกเท้านะครับ
อยู่ ที่แปดต่อเก้านะครับ โอ้โหนะครับตอนนี้นะครับต่างฝ่ายต่างมีปัญหาลูกจุดพลุนะครับ ฝั่งอ่อนนุชนี่จะจุดพลุอีกไหมนะครับฝั่งทางราชวิถีนะครับ
แปดต่อเก้า
แปดต่อเก้านะครับ รวบรวมพละกำลังน้องฮอตเอาเหมือนกันเอาแต่ว่าต่ำนะ <laughs> โอ้โหเอามีเดียนไปไหนยาซาจีตีหัวโอ หัวดีนะครับยาซาจีคนนี้นะครับแก้เกมได้นะครับ มีดิ้นทั้งสองฝั่งเลยนะครับรับจังหวะแรกไม่อยู่นะครับกะลาก็มีผลนะครับพื้นดีขนาดไหนเจอลูกจุดพลุมีผลนะครับ ห้าร้อยยี่สิบหกท่านนะครับเข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ยินดีต้อนรับนะครับ
กีฬาพร้อม
เอาละเป็นเกมเสิร์ฟของกะลานะครับ
เก้าต่อแปด
เก้าต่อแปดนะครับนายเอก กะลานะครับได้เสิร์ฟโอ้ยไปไหนโนนลงมา ฮอตรับได้อยู่ไหลเข้ามานกสม หัวเต็มข้อไม่เหลือนะครับเปลี่ยนเยี่ยมเสิร์ฟนะครับ น้องสมขอเสิร์ฟบ้างนะครับ แต้มเดียวทันนะครับ
กีฬาพร้อม กีฬาพร้อมครับ แปดต่อเก้า
แต้มนะครับแปดต่อเก้านะครับ โอ้ยไปไหนเอาจุดพูดเหมือนกันลงมากะลาเอารับแต้มโอ้ ยมีผลเหมือนกันนะฮะกะลานะครับพื้นเทพก็เอาลูกเสิร์ฟจุดพลุไม่อยู่นะครับ กลับมาเท่ากันอยู่ที่เก้าต่อเก้านะครับ โอ้โหต่างฝ่ายต่างจุดพลุแล้วนะครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับรับลูกเสิร์ฟจุดพลุไม่อยู่นะครับ
เก้า ต่อเก้า
เก้าต่อเก้านะครับเกมเสิร์ฟของน้องสม โยกขึ้นไปบนท้องฟ้าลงมา ทางนั้นของยาสจีเปิดหัวกะลาลำเลียงเข้าไปกระเทบอกโอ้ พลิกดำนะครับเป็นสิบต่อเก้านะครับ โอ้โห เอาละฮะตอนนี้ฝั่งทางด้านของราชวิถีพลิกแซงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหนะครับลูกจุดพลุนะครับทั้งสองฝั่งนี้มีปัญหาแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อเก้า
แต้มนะครับสิบต่อเก้านะครับน้องสมจุดพลุไปอีกครั้งหนึ่งลงมากะลา รับไหลเข้าไปยาสจีโอ้โหเตะของหลังเท้านะครับปักเข้าไปนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ มาร์คอังกฤษ
เตรียมเตรียมลูกโป่งคืนนะครับ
เอ่อยังไงเนาะหมายถึงยังไงเนาะให้พูดภาษาอังกฤษเนี่ยผมผมพูดไม่เป็นนะครับ
นะอยู่นี่ ใครจะแจกลูกโป่งนี่สกิลกันนะครับ กีฬาพร้อม
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งเมียนมานะครับ
เก้าต่อสิบ
แต้มนะครับเก้าต่อสิบ ไปนะฮะไปไหนโน่นลงมา โอ้โหตะกร้อออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ
ใครจะตกได้สูงกว่ากัน
ใช้ลูกเสิร์ฟยุงหลัง
กีฬาพร้อม
จุดพลุอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้นะครับ เพราะเกมรับมีปัญหานะครับ
เก้า
สิบต่อเก้านะครับดูน้องสมนะครับเอาเอาคืน มายาซาจีลูกนี้ก้มบันหัวเอากะลาไหลเข้าไปยาซาจีตีลูกหล่น กระทืบโอ้ เป็นแต้มนะครับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้านะครับมีดิ้นนะครับลูกเสิร์ฟจุดพลุนะครับ match point ครั้งแรกของฝั่งทางราชวิถีนะครับเกมไม่เกมนะครับ โอ้โหนะฮะตอนนี้นะครับทั้งสองฝั่งนี้มีปัญหาลูกจุดพลุขึ้นบนฟ้านะครับ กะลาบอกว่าขอทำสมาธิหน่อยนะครับ ต้องเข้ามาเบรกเกมก่อนนะครับ ต้องกลับมาล็อกร้อยนะครับฝั่งทางด้านของทีมงานพม่าอมรชัยนะครับ
ขวาในใจพ่องูซะแล้ว ถือว่าโป่งดีมากนะลูกนี้เฉียดเน็ตเลย
เกมไม่เกมนะครับ แต้มเดียวนะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบเอ็ดต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ โลขึ้นมาบนดาดฟ้าลงมายังเปิดได้อยู่กะลาไหลเข้าไป กระเทือไปโดนลูกสมเกี่ยวกะลา ไหลเข้าไปเอ้าล้นโอกาสทำแต้มเกมไม่เกมลูกนี้ลูกสม โอเกมนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีม
ปิดเกมได้สำเร็จนะครับเป็นฝั่งทางด้านของน้องสมกับน้องฮ็อตเข้าวินไปนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ขอโป่งคืนนะครับ
เวลาแอดมินนะครับ ไลฟ์สดหรือว่านำคลิปไปลงย้อนหลังให้ดูจะได้เข้ามารับชมนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนสวัสดีครับ